เปลี่ยนตัวเราใส่ชุดไทยสวยๆแบบนี้ด้วย เอ ไอ กันค่ะ ใครอยากใส่ชุดไทยสวยๆแบบนี้ทำตามครูแซนดร้าได้เลยค่ะ ครูใช้ PixMe ทู ค่ะ ใช้ได้ทั้งใน iPhone แล้วก็ Android นะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วเปิดเข้ามาใน PixMe ทู เลยค่ะ แล้วเลื่อนมาที่หมวดหมู่นี้ค่ะ ชุดไทยนะคะ แล้วก็จิ้มตรงนี้ค่ะ ดูทั้งหมด จะมีรูปแบบชุดไทยให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ เลือกรูปแบบที่เราต้องการได้เลย ครูจะลองใส่ชุดไทยแบบนี้ดูนะคะ ก็จิ้มเข้าไปในรูปแบบชุดไทยที่เราต้องการเลยค่ะ ในรูปแบบที่เราเลือกนะคะ ก็จะมีหลากหลายอิริยาบถนะคะ ให้เราได้เลือก เราก็เลือกชุดไทยที่เราชอบได้เลย เลือกรูปแบบที่ต้องการได้แล้วนะคะ ก็มาจิ้มเลือกที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ใครที่ไม่มีเหรียญนะคะ ก็จิ้มตรงปุ่มใช้ฟรีค่ะ ส่วนใครที่มีเหรียญนะคะ ก็จิ้มปุ่มที่ใช้เหรียญค่ะสำหรับคนที่ใช้ฟรีนะคะ เราใช้ได้แต่เราต้องดูโฆษณาให้จบก่อนค่ะ เมื่อดูโฆษณาเสร็จแล้วเขาจะพาเราเข้ามาที่หน้านี้ค่ะ ให้เราค่ะไปเลือกรูปหน้าของเราเข้ามาใส่ที่ตรงนี้ค่ะ เลือกรูปได้แล้วค่ะ มากดที่ปุ่มสร้างเลยตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมี pop-up ให้เราดูโฆษณาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ใช้ฟรีนะคะ ก็จิ้มไปที่ปุ่มดูเลยค่ะ เมื่อดูโฆษณาเสร็จแล้วตัว เอ ไอ เขาก็จะประมวลผล เสร็จแล้วก็จะได้ผลลัพธ์เป็นตัวเราใส่ชุดไทยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
เอ ไอ ยังทำอะไรได้อีกเยอะเลยค่ะ ใครที่อยากเรียน เอ ไอ อย่างละเอียดละเอียดเจอกันในคลาสเรียนนะคะ